วันนี้เป็นวันที่1 มิถุนายนพุทธศักราช 2559 พระในวัดของเรา ตาม รายงานของพระเวรว่ามีอยู่ 45 องค์ในวันนี้นะ ลงมาฉัน 33 มีนาคอยู่ 2 งดฉัน 10 หลวงพ่อ ลงไปกรุงเทพหลายวันลูกหลาน ลงไปตั้งแต่วันที่ 25 26 ออกจากวัด ไปแสดงธรรม ที่เจริญโฮเต็ลวันที่ 26 เย็น 2 ทุ่ม ก็รู้สึกว่าพี่น้องประชาชนล้นหลาม พอฉันเสร็จแล้วก็ ตอนเที่ยงลงกรุงเทพ ที่ 27 28 เช้าเป็นวันเสาร์ พี่น้องประชาชนใส่บาตรที่สวนแสงธรรมก็มากวันเสาร์พอวันอาทิตย์วันที่ 29 เป็นวัน ทำบุญ อาทิตย์สุดท้ายของเดือน ที่จัดผ้าป่า ที่สวนแสงธรรม รู้สึกว่า ทางฝ่าย คณะศรัทธาญาติโยมฝ่ายพระสงฆ์ <coughs> มากที่เร็วที่นี่ 29 นะ วันที่ 30 หลวงพ่อฉันที่จิตโภชนาปาร์ค แล้วก็วันที่ 30 เป็นวัน ครบรอบ วันมรณะของโยมมารดาขององค์หลวงตา ทางบ้านตาดก็จัดงาน ครบรอบทำบุญเปิดโลกธาตุวันที่30ของทุกปี แต่หลวงพ่อไม่ได้ขึ้นมาหลวงพ่ออยู่กรุงเทพ ฉันที่โภชนาปาร์ค ของคุณหลวง วันที่30 31เมื่อวาน หลวงพ่อทำธุระในกรุงเทพพอเสร็จแล้วก็กลับขึ้นมาเนี่ยลูกหลานนั่นภาระของหลวงพ่อที่ ได้เรียนได้กล่าวให้คณะสัตยาญาติโยมลูกหลานได้ฟัง หลวงพ่อไปที่ไหนบ้างนะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่ง พอขึ้นมาตั้งแต่ <coughs> นั่งเครื่องมาจากกรุงเทพ มาเห็น พอเข้าเขตแดนของเมืองอุดรรู้สึกว่าน้ำในท้องนาเต็มทุ่งเต็มท่านะลูกหลาน รู้สึกว่าฝนเมืองอุดร ปีนี้ชุ่มฉ่ำขึ้นมาแต่หัวปีทีเดียว ก่อนเครื่องจะล่อนลงเห็นน้ำในท้องนาโอ้ พี่น้องลูกหลานคงจะมีน้ำ ได้ใช้แต่ต้นปีเดือนนี้ปีนี้ แต่พอมาถึงวัดก็รู้สึกว่า ชุ่มฉ่ำไปเหมือนกัน น้ำห้วยลาง เริ่มขุ่น น้ำห้วยลางลงมาแล้ว น้ำลำรางที่หน้าวัดของเรา ก็รู้สึกว่า มีน้ำ แล้วก็ท้องนาก็รู้สึกว่ามีน้ำ ปีนี้รู้สึกว่าฝนมาแต่ต้นปีพอสมควรนะ อันนี้ก็คือดินฟ้าอากาศ ที่ หลวงพ่อได้ <coughs> บอกให้พวกเรา ได้ทราบแต่ทั้งกรุงเทพฝนไม่ตกนะลูกหลานนะ รู้สึกมีแต่ฟ้าร้องฮือฮาฮือฮาธรรมดาฝนไม่ตกที่กรุงเทพนะ แต่ก็ไม่อยากให้ตกมากกว่ากรุงเทพตกพอชุ่มฉ่ำเย็นๆก็น่าจะพอ เพราะกรุงเทพเขาไม่ต้องการน้ำอยู่แล้ว <coughs> ถ้าตกในกรุงเทพมีแต่เขาแช่ง ด่าฝนเพราะมันรถติดเลย แต่ถึงยังไงพี่น้องลูกหลาน หลวงพ่อไม่อยู่วัด หลายวัน แต่ถึงยังไงก็ให้พวกพระลูกหลานทั้งหลายถึงหลวงพ่ออยู่หรือไม่อยู่ ไกลพวกเรา บำเพ็ญคุณงามความดี สั่งสมบุญกุศล <coughs> อย่าตั้งอยู่ในความประมาท ไม่ใช่ว่าหลวงพ่ออยู่จะไล่ พญามัจจุราชออกจากวัดไม่ใช่นะ พญามัจจุราชทหารพญามัจจุราช คืบคลานเข้ามาอยู่ โดยสม่ำเสมอโดยตลอดนะ ไม่ใช่แต่สู่เจ้าอีกต่างหาก หรือถึงหลวงพ่อจะไปณสถานที่ใด พญามัจจุราชกระส่งทหารติดตามหลวงพ่ออยู่ตลอดเหมือนกัน เพราะนั้นหลวงพ่อไปณสถานที่ใดทำธุระอะไรกิจธุระอะไร หลวงพ่อก็ไม่ได้ตั้งอยู่ในความประมาทมองตนเองอยู่เสมอว่ามรณังเม ชีวิตของข้าไม่รู้จะยืนนานไปสักเท่าไหร่ สิ่งไหนที่จะเกิดประโยชน์ ต่อชาติบ้านเมืองต่อพระพุทธศาสนา แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อตัวเองนั่นแหละเป็นอันดับแรกนะ <coughs> ข้าพเจ้า จะทำอะไรที่ให้ดีที่สุด ข้าพเจ้า มีที่พึ่งทางด้านจิตใจหรือยัง อันนี้คือ พวกเราต้องคิดไว้ในใจอย่างนั้นเสมอ ไม่ใช่ว่าอยู่แบบระเหยลืมตัวไปเป็นวันๆไปไม่ใช่นะลูกหลานนะ มรณะภัยคำนี้ไม่ได้เลือก ว่าเดือนวันคืนเดือนปี พร้อมที่จะคืบคลานเข้ามาหาพวกเราในทุกโอกาสในทุกเวลา เพราะนั้นให้พวกเราประกอบคุณงามความดีสั่งสมบุญกุศล เข้าสู่จิตเข้าสู่ใจของพวกเรา ถ้าหากว่าพวกเรามีบุญกุศลอยู่ในจิตใจแล้วไปณสถานที่ใดดีทั้งหมด เหมือนกับคนมีเงิน ถ้าว่าคนมีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้วไปณสถานที่ใดดีทั้งหมด ปรโลกภายภาคหน้าซื่อสัตย์ยิ่งกว่าซื่อสัตย์ตรงยิ่งกว่าตรง ที่เป็นขโมยโพโจรที่จะขโมย บุญกุศลของเราไม่มีเรามีเท่าไหร่ก็เท่านั้น เราใช้หมดเท่าไหร่ก็เท่านั้นเรามีเท่าไหร่ก็เท่านั้น ไม่เหมือนเงิน ทรัพย์สมบัติมีแต่มีการคดการโกงการปล้นการจี้การเบียดบังไปในเมืองมนุษย์มี แต่บุญกุศลนะไม่ได้ของใครของเรา เพราะนั้นเราสั่งสมบุญกุศลเท่าไหร่ก็เท่านั้น ติดตัวของเราไปสู่ปรโลกถ้าเมื่อหมดบุญแล้วก็นั่นแหละ ไปตามกรรมของตนเอง ถ้าว่าคนมีบุญ เหมือนกับคนมีสตังค์อยู่ตลอดเพราะเราได้สั่งสมบุญไว้มาก บุญกุศลก็เกื้อกูลหนุนเราไปนานเท่านาน อย่างพรหม ไปอยู่ท่าน ชั้นพรหมผกาพรหม ท่านบำเพ็ญ เรื่องฌานสมาบัติของท่าน ท่านขึ้นไปอยู่พรหม จนลืม อายุของท่านเท่าไหร่ จนถือท่านจนถือว่า พรหมเป็นนิพพานฮะ พรหมนี่แหละเป็นนิพพาน อยู่จนลืมมันกี่ ร้อยกี่มันกี่หมื่นกี่แสนเป็นกี่อสงไขยจนนึกไปได้มันนานเหลือเกิน บอกว่านี่แหละคือนิพพานนะ พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ใช่พรหมพระพุทธเจ้าขึ้นไปโปรดใช่ไหม เพราะเขาเข้าใจผิดว่าตรงนั้นคือนิพพาน พระองค์บอกว่าอันนี้เป็นพรหม เป็นเสวยความสุขด้วยฌานเท่านั้นเองไม่ใช่นิพพาน พรหมก็เถียงหัวเด็ดตีนขาดนั่นแหละคือนิพพานนะนี่แหละ แค่ทิฏฐิมานะมันไม่ใช่ธรรมดาเลย ผลที่สุดก็เอา ประลองกันนะ <coughs> ประลองกัน พระพุทธเจ้ากับพรหมประลองวิชากันฮะ พระพุทธเจ้าบอกเอาถ้าเธอว่าเป็นนิพพานจริง ให้เธอแสดง ฤทธิ์ดูสิ แสดงฤทธิ์คล้ายๆว่าหายตัวเหมือนกันให้หายตัว คล้ายๆว่าเข้าฌานของตัวเองเลยให้หายเงียบไปเลย พอเข้าฌานปั๊บพระพุทธเจ้ามีญาณทัศนะ ฌานเหนือกว่าพรหมใช่ไหมล่ะ พอเข้าไปนี่พระพุทธเจ้ามองนี่แหละ พรหมไปหลบอยู่ที่ไหนก็ชี้นิ้วเลยตรงนั้นตรงนี้ พรหมไม่มีที่จะหลบเลยว่างั้นเถอะพระพุทธเจ้าเห็นหมด <coughs> ไปหลบอยู่ที่ไหน <coughs> ไปหลบอยู่มุมไหน <coughs> พรหมไปหลบอยู่มุมไหนพระพุทธเจ้ามองเห็นหมด พรหมก็ยอมแพ้ทีนี้ พรหมพระพุทธเจ้าเอาดูนะพรหมทีนี้เรา จะแสดงให้ท่านดู เราเป็นพุทธะ เราบอกว่านิพพานไม่ใช่ตรงนี้ มันนิพพานอีกจุดนึงเดี๋ยวเรา จะทำให้ดู ให้หาเรานะที่นี่นะ พรหมก็ครับ พอพระพุทธเจ้าเข้าฌานเข้าสู่นิพพานปั๊บแต่นะพรหมหาหาย มองหาไม่เห็นเลยหาไม่เจอเลยทีนี้ หาที่ไหนก็ไม่เจอ พระพุทธเจ้าก็ออก มาแสดงตนให้ปรากฏเป็นไงพระพรหมเห็นไหม ไม่เห็นครับผม นั่นแหละ ความรู้ของเธอกับของท่าน มันต่างกันนะนี่แหละเรา เข้าถึงนิพพานแล้วเธอยังเป็นอยู่ในฌาน พรหมผกาพรหมก็เลยยอมฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ บางทีเขาท่านสร้างบุญสร้างกุศล บำเพ็ญทางฌานสมาบัติขึ้นไปสู่พรหมจนลืม มันอายุยืนยาวจนเกินไปเนี่ย อันนั้นเป็นแปลว่าเป็นผู้มีบุญ ไปเสวยความสุขในบุญของตนเอง เพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท่านนะคนมีบุญมาก เหมือนกับคนเป็นเศรษฐีเนี่ย ไปอยู่นสถานที่ใดก็ มีความสุข เงินของท่านเป็นเงินที่บริสุทธิ์อีกต่างหาก ไม่ใช่เงินขายยาบ้ายาม้าไม่ใช่เงินคดเงินโกง ไม่ใช่เงินหลอกเงินลวง ถ้าเงินคดเงินโกงเงินหลอกเงินลวงมาพอได้เงินมาแล้วเขา คุยเขี่ยขุดค้นได้เงินมาจากไหน ได้มาจากหลอกลวงเขาต้มตุ๋นเขามา นั่นแหละแต่นี่หาความสุขไม่ได้อันนั้นแปลว่าเงิน ได้มาด้วยมาความไม่บริสุทธิ์ แต่ถ้าว่าเงินที่ได้มาด้วยความบริสุทธิ์แล้วนะ ไปอยู่ณสถานที่ใดเป็นเงินบริสุทธิ์นะ ความบริสุทธิ์แล้วของเงินเกื้อกูลหนุนเรามีแต่ความสุขกายสุขใจตามอัตภาพไปอยู่ณที่ใด อันนั้นคือคนมีบุญคือคนมีบุญคือคนมีเงิน เพราะนั้นให้พวกเราสั่งสม บุญกุศลเข้าสู่จิตใจของพวกเรา ภพนี้ชาตินี้พวกเราหาได้ขนาดนี้เอาละพอละ แต่หาบุญเข้าสู่จิตใจบำเพ็ญ เรื่องสมาธิ สมาธิศีลสมาธิปัญญานั่นแหละเข้าสู่จิตใจ ถ้าพวกเรา มีทานมีศีลมีภาวนาศีลสมาธิปัญญาอยู่ในจิตในใจแล้วนั่นแหละ นั่งภาวนาจิตใจเข้าสู่ความสงบ มีฌานขึ้นมาในจิตใจมีสมาธิในจิตใจ นั่นแหละเลิศประเสริฐที่สุดนะคณะสัตยาญาติโยมพระเณรลูกหลานนะ ให้สั่งสมบุญกุศล ชีวิตทั้งชีวิตอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวเบื้องต้น พญามัจจุราชส่งทหารติดตามเราอยู่ตลอดเวลา ไม่รู้ว่าวันไหนละ ถ้าเราเผลอเมื่อไหร่ถึงคราวแล้วก็นะ พญามัจจุราช ดาบตัดคอเราทันที ตายไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ปู่ย่าตายาย ปงสาคณาญาติญาติมิตรสหาย ของพวกเราเนี่ย ตายไปเท่าไหร่อยู่ในป่าช้า ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ เราจะอยู่ ตายไม่เป็นอย่างนั้นใช่ไหม ให้ถามตนเองนะเพราะนั้นอย่าลืมตัวสรุปแล้ว อย่าลืมตัวอย่าพยองพองตัวว่าข้าเป็นคนเก่งคนกล้า คนเฉลียวฉลาด คนร่ำคนรวยคนสวยคนงาม อย่าลืมตัว อีกสักวันนะ เหมือนกันหมด เป็นกระดูกเหมือนกันหมด ไม่ว่าท่านว่าเราเพราะนั้นในพวกเราสิ่งไหนคือดีดีหรือไม่ดี คิดดีทำดีพูดดีรู้ไหมนั่นแหละทำดีนั่น ดีนั่นแหละจะเป็นเครื่องเกื้อกูลหนุนเรา ความดีนั่นแหละจะเป็นทรัพย์สมบัติ ที่เราได้พึ่งพาอาศัย ทั้งปัจจุบันและในอนาคต ชั่วนั้นพึ่งไม่ได้นะ ชั่วนั้นพึ่งไม่ได้พึ่งขบไม่ได้พึ่งความชั่วนะมีแต่เข้าคุกเข้าตารางตกนรกหมกไหม ความทำความชั่วมากเท่าไหร่ก็ยิ่งตกลึกนะ ยิ่งเข้าคุกมากถ้าคนทำความชั่วเพราะนั้นชั่วรู้ไหมชั่วอย่าทำนะ ทำสิ่งที่ดีนะ เอารับพรในที่นี้นะ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังขิปเมวะสมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิจนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมา <coughs> จัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต